ครับช่วงนี้ก็ต้องขอทักทายกับชาวราศีเมถุนทุกท่าน วันนี้เราก็ได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั้นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นั้น รู้สึกว่าในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของดวงชะตา และวาสนาการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ชาวราศีเมถุนจะทำอะไรในช่วงต้นๆเดือนนี้ต้องระมัดระวัง ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพฤษภอันนี้จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของ การใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเงินการทองในช่วงนี้ถ้าหากว่า ท่านจะจับจ่ายใช้สอยอะไรต้องระมัดระวังอาจจะมีรายจ่ายอยู่บ่อยครั้งและทุกครั้งที่ท่านจ่ายนั้น ล้วนแต่เป็นของที่สำคัญสำคัญทั้งนั้นบางสิ่งบางอย่างก็เป็นของที่จำเป็น เกี่ยวกับในเรื่องของครัวเรือนก็มีของใช้ของสอยหรือของที่ท่านต้องการจะทำอะไรในช่วงนี้อาจจะมีการสะดุดติดขัดอยู่บ้าง ท่านก็ต้องหาซื้อหาเรียกว่าซ่อมแซมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของใช้ของสอยอะไรในช่วงนี้ ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง ชาวราศีเมถุนนั้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมต้นต้นเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกัน <coughs> งานที่ท่านทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็ย่อมมีการผิดพลาดได้บางทีก็ยังไม่ลงตัวบางทีท่านมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านบางคนนั้นจะได้ทำงานที่ดีกว่าเก่าก็มีบางคนได้มีการขยับขยาย หรือว่าสร้างกิจการใหม่ๆการลงทุนหรือว่าการ ก่อสร้างต่างๆก็จะมีการเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆในช่วงของเดือนกรกฎาคม ในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพฤษภนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมจะ มีการเปลี่ยนแปลงได้ชาวราศีเมถุนนั้นถือว่าในการที่เปลี่ยนแปลงนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่เคยผ่านพ้นมาก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงก่อนนั้นชาวราศีเมถุนจะติดขัด อยู่เสมอทำอะไรก็ไม่เป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไปหรืออีกอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ท่านทำก็ไม่มีงานที่ดีทำไปแล้วก็ไม่มีชื่อเสียงหรือว่าทำไปแล้วก็ทำให้ตัวของท่านนั้น ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรทำไปก็มีแค่เสมอตัวเพราะฉะนั้นในช่วงต่อไปนี้ท่านทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดชาวราศีเมถุน จะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายอีกด้วย ในเรื่องของการงานก็จะมีงานดีๆเข้ามาหาท่านบางคนที่ว่างงาน ก็จะมีคนชักชวนให้ท่านไปได้งานที่ดีๆในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเริ่ม ดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนั้น จะหยิบจับอะไรให้ทั่วในช่วงนี้ท่านรีบทำได้เลย ในเรื่องของการทำมาหากินนั้นถือว่าสุดยอดอยู่แล้วชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกรกฎาคม ท่านจะทำอะไรท่านรีบทำการลงทุนอีกเช่นเดียวกันท่านจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความยั่งยืนถาวรมีความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วยท่านจะทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านชาวราศีเมถุนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีรายจ่ายและก็จะมีรายรับเข้ามาอยู่เรื่อยๆท่านจะจ่ายอะไรในช่วงนี้ก็ไม่ขัดไม่สนท่านมีคนที่เรียกว่าเอาเงินเอาทองมาให้ท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านทำอะไรก็จะเป็นผลดีเงินทองก็จะมีเข้ามาหาท่าน อยู่บ่อยครั้งในเรื่องของการทำมาหากินท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยัน ท่านยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นมีเหลือเก็บเหลือขวากอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงิน ชาวราศีเมถุนจะไม่เดือดร้อนต่อมาอีกระยะหนึ่ง ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดอันนี้จะมีดาวใหญ่คือดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ในราศีกรกฎ อันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นต้องระมัดระวัง เกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องของการทำงาน งานที่ท่านทำนั้นอาจจะมีการสะดุดหรือว่ามีการติดขัดถ้าหากว่าท่านใช้ลูกน้อง ก็อย่าปล่อยให้ลูกน้องทำคนเดียวอาจจะทำให้ตัวเรานั้นเสียชื่อเสียเสียงงานที่ลูกน้องทำนั้นอาจจะทำให้เรานั้น ไม่ได้ดิบได้ดีทำแล้วอาจจะต้องเอามาทำใหม่อีกเพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจลูกน้อง เป็นอันขาดในช่วงของวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้ทำอะไรต้องพิถีพิถันต้องคอยระมัดระวัง ถ้าหากว่าเราทำงานส่วนตัว ก็ให้ท่านระวังอาจจะมีของสูญเสียหรือว่าอาจจะมีการของที่ชำรุดผุพังเกิดขึ้นได้ ในเรื่องของการทำงานส่วนรวมอีกเช่นเดียวกันต้องระมัดระวังไว้ในเรื่องของอารมณ์คำพูดคำจา ถ้าหากว่าเราอยู่รวมกันหลายคนอันนี้ก็ท่านระวังไว้อาจจะมีการพูดจาอะไรไม่เข้าหูหรือว่าอาจจะมีการปรึกษาหารือเกี่ยวกับ ในเรื่องของการงานก็อาจจะไม่เข้าใจซึ่งกันและกันจะทำให้งานของท่านนั้นล่าช้า หรือว่าติดขัดได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกรกฎทุกราศีหรือว่าราศีเมถุนนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงก็ให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงนี้จะดีเรียกว่าดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นที่มีดาวพระพุธนั้น เข้าสู่ในราศีเมถุน <coughs> ซึ่งในช่วงนี้จะเป็นดวงที่ดีของชาวราศีเมถุนอย่างมากเพราะว่ามีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีของเราจะทำให้ตัวเรานั้นมีความสดใส ทำอะไรก็มีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการงานรับรองว่าท่านจะมีงานดีๆเข้ามาท่านท่านทำอะไรก็มีคน เชื่อฟังมีคนนับหน้าถือตาถ้าหากว่าเราเป็นนายเขาเราจะมีลูกน้องและมีบริวารอีกมากมาย ในช่วงที่มีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีของเราคือ ราศีเมถุนในช่วงของวันที่สิบเก้าของเดือนกรกฎาคม อันนี้ก็ถือว่าดวงของเรานั้นเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายท่านติดต่ออะไรหรือว่าท่านไปประมูลงานอะไรก็จะได้ทำอย่างใจที่ท่านต้องการสิ่งดีๆจะมีปรากฏสิ่งที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไป คนที่เกลียดหรือว่าคนที่เคยอิจฉาเราก็จะหนีห่างไปเขาอาจจะแพ้ภัยตัวเขาเองเขาอาจจะไม่กล้ามาสู้หน้าหรือว่ามาเผชิญหน้ากับเราอีกต่อไป เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของเรานั้นมาแรง จะหยิบจับอะไรทำอะไรก็มีคนเกรงกลัวมีคนนับหน้าถือตาบางคนทำงานเกี่ยวกับรับราชการในนี้ก็จะมีงานเข้ามาท่านท่านจะเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายอีกด้วยงานที่ท่านทำก็จะได้ดิบได้ดี มีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยในช่วงของเดือนกรกฎาคมที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีเมถุนทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมจะมีความสำเร็จและมีความสุขอีกด้วย ในเรื่องของโชคลาภเราก็มาดูกันก่อนว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านยังอยู่ใน จุดยืนที่ดีโชคลาภจะมีเข้ามาหาท่านท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ได้ชาวราศีเมถุนนั้นจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรง ในช่วงของวันที่สิบเก้าอีกเช่นเดียวกันจะมีดาวพระเกตซึ่ง เป็นดาวใหญ่อีกเช่นเดียวกันอันนี้จะเข้าสู่ในราศีของเราอีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือราศีเมถุนในช่วงของวันที่สิบเก้า ที่มีดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรสับเปลี่ยนกันจึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในช่วงนี้มีทั้งสิ่งที่ท่านต้องระวังและสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ดอันนี้จะมีดาวอังคารซึ่งเป็นดาวใหญ่นั้นจะโคจรเข้าสู่ในราศีกันอันนี้จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้น มีความรุ่งเรืองก้าวหน้าพัฒนาอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจมีคนคอย สนับสนุนท่านหรือเรียกว่าในเรื่องของดวงนั้นต้องยอมยกให้กับชาวราศีเมถุน ในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกันอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นจะทำอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้เลย ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจดีท่านใดที่ยังเป็นโสด ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวอันนี้ท่านจะเจอเจอเนื้อคู่ท่านจะไปทางเหนือไปทางใต้ ก็เปรียบเสมือนว่าท่านมีเสน่ห์ท่านจะมีคนคอยเมตตามีคนคอยอุ้มชูท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอร้องอย่าเจ้าชู้ถ้าหากเจ้าชู้แล้วจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นวุ่นวายเกิดการกระส่ำกระสายได้ <coughs> ท่านอย่าเจ้าชู้เป็นอันขาดถ้าหากว่าท่านไม่เจ้าชู้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะราบรื่นและจะมีความสุขยั่งยืนถาวร ต่อมาอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีของเราอีกครั้งในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ชาวราศีเมถุนก็จะมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภอันนี้จะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างมากมายเงินทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านโดยที่เรียกว่าไม่ขาดสายก็ว่าได้ <coughs> ในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นดวงของท่านในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ท่านต้องระวัง <coughs> ก็มีแต่ก็น้อยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ด้อย ถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของโชคลาภก็จะมีมากกว่าในช่วงนี้การทำมาหากินก็ถือว่ามีความรุ่งโรจน์มีความโดดเด่น สิ่งไหนที่ไม่เคยมีท่านก็จะมีสิ่งไหนที่ท่านเคยลำบากตรากตรำก็จะคลี่คลายหายไป ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาท่านในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ สรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีเมถุนนั้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านก็ขอให้ท่านที่ฟังกันแล้วจงใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็ให้ท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการด้วยก็แล้วกันเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี